ไปแล้วเรื่องของการฝึกอบรมเชื่อมแล้วก็ตัดโลหะใต้น้ำเห็นว่ารายได้ก็ดีแล้วก็เป็นอาชีพที่ตลาดก็ต้องการสูงด้วยซึ่งสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 12 สงขลาก็รวมกับปตท.สผ.ค่ะจัดฝึกอบรมสาขาการเชื่อมแล้วก็ตัดโลหะใต้น้ำด้วยไฟฟ้าอาชีพที่รายได้ดีตลาดแรงงานทั้งในแล้วก็ต่างประเทศมีความต้องการสูงโดยเฉพาะอุตสาหกรรมปิโตรเลียมค่ะ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 12 สงขลารวมกับบริษัทปตท.สผ. Energy Development จำกัดจัดฝึกอบรมสาขาการเชื่อมและตัดโลหะใต้น้ำด้วยไฟฟ้าหลักสูตร 30 ชั่วโมงเพื่อผลิตแล้วก็พัฒนาทักษะฝีมือแรงงานไทยในความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะซึ่งตลาดแรงงานทั้งในแล้วก็ต่างประเทศยังคงมีความต้องการแรงงานประเภทนี้สูงโดยเฉพาะในธุรกิจสำรวจอุตสาหกรรมปิโตรเลียมซึ่งครั้งนี้มีผู้เข้ารับการฝึกทั้งแมทเนี่ย 16 คนจากทั่วประเทศโดยจะฝึกกับสถานที่ที่มีแท้งน้ำขนาดใหญ่ณอาคาร 12 โรงฝึกงานช่างเชื่อมแล้วก็ตัดใต้น้ำภายในสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 12 สงขลาซึ่งเป็นศูนย์ฝึกแห่งเดียวในประเทศค่ะ
นางอารีเตชะวันโตผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานที่ 12 สงขลาก็เปิดเผยค่ะว่าช่างเชื่อมและตัดโลหะใต้น้ำด้วยไฟฟ้าตลาดเนี่ยมีความต้องการสูงมากเปิดรับสมัครฝึกอบรมทุกรอบก็เต็มทุกรอบค่ะบางคนเนี่ยเชี่ยวชาญด้านการดำน้ำอยู่แล้วก็มาฝึกเชื่อมโลหะเพิ่มส่วนบางคนเชี่ยวชาญด้านเชื่อมมาอยู่แล้วก็มาฝึกเชื่อมใต้น้ำเพิ่มเติมท้ายที่สุดผู้ฝึกสามารถเชื่อมตัดโลหะใต้น้ำได้โดยไฟฟ้าได้นะคะมีงานรองรับหลายรูปแบบทางด้านปิโตรเลียมงานเกี่ยวกับซ่อมเรือหรือว่าแม้กระทั่งงานเกี่ยวกับเขื่อนซึ่งรายได้ดีแต่ก็ขึ้นอยู่กับศักยภาพของแต่ละบุคคลนะคะก็ต้องไปต่อยอดกันด้วยตัวเองนะคะก็จะสามารถเดินทางไปทำงานทั้งในแล้วก็ต่างประเทศได้ทั้งนี้ค่ะวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้สำหรับการฝึกได้รับการสนับสนุนจากปตท.สผ.อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2562 ถึงปัจจุบันงบประมาณเนี่ยรวมกว่า 11.1 ล้านบาทค่ะ
นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะในการที่จะเชื่อมแล้วก็ตัดโลหะใต้น้ำเห็นว่ารายได้ดีนะคะแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมปิโตรเลียมนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ตลาดแรงงานต้องการสูง
มีรายได้นะคะ ขึ้นอยู่กับตัวเขาเองว่าตั้งใจจะทำสิ่งไหนอย่างไร ถ้าฝึกผ่านไปแล้วดิฉันเชื่อมั่นในจุดนี้ เพราะว่า ครูที่มาสอนก็ มีความเชี่ยวชาญก็ผ่านกระบวนการฝึกมานะคะ ผ่านกระบวนการฝึกแล้วก็ไปเพิ่มทักษะตัวเองไปสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ จนทำธุรกิจตัวเอง บางคนลงฐานขุดเจาะก็มาขอบคุณว่าได้เงินเดือนหกหลักก็ด้วยความภูมิใจ จบแค่ปวช ปวส ไป แต่ว่าสามารถพัฒนาตัวเองต่อยอดไป ก็สามารถสร้างรายได้ตรงนี้ได้